สวัสดีครับ วันนี้บ่าวลุปลองเล่นะครับ จะพาเพื่อนๆไป ลองเล่ ขับรถไถกับเพื่อนๆโอ้ ร้อยไม้ร้อยไม้ครับ ก็ยัง อย่างที่บ่าวลุปไทยเห็นเลยนะครับว่าบ่าวลุปนี้ออกรถไถมาคันหนึง นะครับวันนี้ลงทุนเป็นล้านเพื่อบริการแฟนๆเออนี่ วันนี้ก็จะลองครับนะครับ ก็เห็นเนื้อแตกนะครับเดี๋ยว ไปอัดจาระบีครับไถครั้งแรกก็ต้องอัดจาระบีเพราะว่าได้ ได้ <coughs> ได้จานไทยแล้วก็พวกเนี้ยจะเขาจะไม่อัดจาระบีมาให้เราก่อนไถครั้งแรกประกอบติดเครื่องเราก็ต้องอัดจาระบีกันก่อนนะครับ วันนี้ทีมงานนะครับ บอกว่าอ่ะ ในในสื่อรถไถมาแล้วครับมาลองกับที่เขาก่อนนะครับ ที่บรรลุยังลงไม่ได้นะครับก็ไปที่หลังวันนี้ไปลองฮัดฝึกขับรถก่อนแล้วก็ไปตั้งผ่านไถ นะครับไปตั้งว่าเป็นยังไงขับยังไงเป็นยังไง ครับอย่างขับไม่เป็นครับบอกว่าไม่ไม่ใช่เคยขับมาก่อนหรือว่าไม่ได้ เป็นลูกยางหรือว่าขับมาก่อนเนี่ย นะครับกันนี้กันเลยครับ <laughs> ออกแล้วก็ขับเลย เนาะ โอเค เดี๋ยวเป็นวันเบื่อ เดี๋ยวไปชมกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามบอลลูปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้บอลลูปกด เบาๆง่ายๆไม่เสียเบี้ยนะครับแต่ว่าสนับสนุนเป็นการช่วยสนับสนุนบอลลูปนะครับ ให้ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ลองเลกัน โอเค นะครับ ไปกัน เอานะครับ เริ่มกันว่านะครับ สตาร์ทกันก่อน สตาร์ทกันก่อน น้อยลูกแย่เออเด้อ นะครับ รถนี้นะครับต้องมีคนนั่งนะเป็นรถรุ่นใหม่แต่ว่ามันจะมีเซ็นเซอร์อยู่หลายจุดมาครับ ก็คือต้องมีคนนั่งก่อนนะครับเหยียบคลัตช์ เนาะ ถึงจะสตาร์ทได้นะครับ มีเสียงปิด กันก่อนนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทครับ นี่ การสตาร์ทเครื่องนะครับ จากที่ว่ารถจอดอยู่นานๆนะครับ เราต้องสตาร์ทเครื่องแล้วก็อุ่นเครื่องก่อนสักประมาณ อ่าหลายๆวีแล้วสัก นาทีหนึ่งอย่างหน่อย นะครับสตาร์ทก่อน สตาร์ทแล้วอย่าเพิ่งเหยียบคันเร่งนะครับบางคนก็สตาร์ทแล้วบุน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 อันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดนะครับเพราะว่าเมื่อรถรุ่นใหม่พวกเนี้ยเขาจะติดเทอร์โบ ซึ่งเทอร์โบเนี่ยจะใช้น้ำมันในการเข้าไปเลี้ยงเลี้ยงแกนเทอร์โบในการหมุนของเทอร์โบถ้าไม่มีน้ำมันเลี้ยงนะครับอาจจะทำให้เทอร์โบนี้เสียเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสตาร์ทปุ๊บแล้วก็เร่งเครื่องเลยเนี่ยเทอร์โบจะหมุนเร็วทำงานหนักแต่ว่าน้ำมัน เลี้ยงไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นปล่อยให้เครื่อง เดินเบาสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยทำการ ออกตัวหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับ โอเคนะ นะครับ อ่ายกมาหลังกันครับ นี่ก็ยก ข้างหน้าขึ้นครับ ไปกัน มาถึงแล้วนะครับหน้างานนะครับทีมงานบอกว่ามาช่วย เรียกไอดีอ่า ก็ไม่มีอะไรมากเสียหวานนะครับเกียร์เกียร์เท่านี้ ก็วันนี้มามาล่องแล่กันกับมาฮัท ก็ให้ถึงก็ ไปเติมมันมามั่งไม่โอ้เจ๊คิด นะครับข้างล่างนู้นเดี๋ยวไทย ไหนนะครับก็อาจจะปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูก เรือไก่ดีบีเลยก็ว่าไป ตอนนี้ก็ทำน้ำนะครับงานนี้แต่ก็ให้เกลียดินแถวนี้ครับ ก็วันนี้ถือว่ามา มาทดลองครับกับ มาทดสอบแล้วก็มาฝึกงานตั้งจานนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็กลับไปอีกแห่งเรานะครับเดี๋ยวจะทำคลิป ให้เพื่อนๆเล่กันนะ รอรับชมกันนะครับให้กำลังใจบรรลุกันเนาะ โอเค ในผลงานนี้นึงแหละครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ มันเลยไม่เคยเห็นครับ ก็กันกันไป มันมันไม่เข้าใจดีครับมาจังว่าไม่โทษทีกากาใบมีนไม่โทษที ลุกลุงโคกโคกมั่งไม่รู้ลง ลงมาแกล้งบ้างลงไม่ตึงดินมั้ง เอาไหมเอาไหม อ่าลงมากลางล่างแล้ว อันนี้อันนี้ อันนี้เจ้าของเขาให้ให้บอลลูกนะครับ ให้เสร็จแล้วถึงยกลองเป็นลองก็จะปลูกบวกต้องใหม่เลยไม่นั่นนะครับหนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็มีถนนตรงนี้แต่ถนนนี้ค่อนข้างจะลำบากหน่อยคิด ก็ก็ได้อยู่เลยหรอก ก็ได้วันนี้นะครับโอเคนะแต่เดี๋ยวไปต่อต้องเลยเดี๋ยวสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราจะบ่าวลูกจะเอามาให้เลยว่าผลงานเป็นแบบโอเคนะ อ่าจบผลงานกันสักนิดครับ อันนี้อันนี้เจ้าของตีเขาให้เกลี่ยไทยผมไทยน้อยๆแล้วก็เกลี่ยเรียบครับ อ๋อใจได้นะใจได้นะ ไม่โบนะครับ ไม่ต้องเล้งนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าว่าว่าวิ่งกี่เดียว แต่ก็ข้างล่างเนาะ ข้างล่างก็ก็ ฐานวนก็ก็ ทำทางลง นึงทำ ทางรถยนต์แล้วก็ไปลูข้างหลังนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะปลูกต้นไม้สามรองนะครับ ก็อยากเป็นรองน้อยๆ พันกี่เมาไม่ตั้งที่ เล่ทกเล็กอย่างนี้ <laughs> ครับ อ่าไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมพาไปเลย นี่บ้านกี่เมากับบ้านกี่เมา มันอ๋อผมรู้แหละ ผมยังยังตั้งไม่ ยังกันไม่เน้นที่ครับ ก็กันไม่เน้นนึงมันเลือนนะครับมันเลือน ก็โอเค ผลงานออกมาจะได้กับกับการ ลองเล่ กับรถแทรกเตอร์วันแรกครั้งแรกนะครับ อืมในชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าว่าเคยเคยเคยจับเคยลองเล่นไม้ก็เคยนะครับรถแทรกเตอร์ตอนนั้นทำงานอยู่กับ กับอ่าทีมงานรับเหมาต้มตีครับ ก็เวลาว่างๆหน้างานก็เคยขับเกลียแต่ว่าเล็กๆน้อยๆครับ วันนี้ก็เอาเป็นผลงานแล้วกันนะครับมาลองฝึกแล่บีก็บอกว่าเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้ รถไม้ของมาลุก พาทุกคนมาลองแล่ นะครับ อ่ะได้ผลงานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ ไม่ได้ท้ายให้ตอนบรรลุครับนะครับบอกมันไม่มีมือมือครับ ไม่เหมือนกับโบเซียนเซียนแล้วก็ท้ายพลางครับพลางก็ทำได้แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวบรรลุจะลองหาวิธีการที่จะติดตั้งบน ติดตั้งกล้องบนบนรถเล่นะครับว่าจะออกมารูปแบบไหน นะครับก็คิดไว้นึกคร่าวๆเลยว่าน่าจะไม่ยาก นะ เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้บรรลุลองเล่พาเพื่อนๆมาลองหัดไถรถไถ ออกไม้ทอดดามนะครับกลางแหลกลงดินกลางแหลกผ่านการลงดินวันแหลกครับ ชอบคลิปแบบที่บรรลุทำก็กดไลค์กันกันนะเพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ติดตามเร็วไม่เล่ก็ไม่ปลื้อนะครับกดกดไปก่อนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจโอ้โหแดดร้อน วันนี้บรรลุ พอแค่นี้ก่อนพบกันไม่เล่าคลิปหน้าครับ เดี๋ยวบรรลุพาไปลองเล่อะไรนะครับคอยติดตามกันเนาะโอ้วันนี้พอแล้ว บ๊ายบายครับ